สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับ วันนี้นะครับทุกคนอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่าข้างบ้านของเรามีรถเข้ามาถมที่นะครับ แล้วก็มีรถไถเขาไถดินนะครับ
ผมที่
อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ และวันนี้นะครับพวกเราจะมาแข่งกินขนมจีนนะครับ เนื่องจากมีคุณผู้ชมหลายๆคนนะฮะ
ขอ
บอกว่าให้เรากินขนมจีนบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมากินขนมจีนคนละ1กิโลนะครับ แล้วก็แข่งกันกินด้วยนะครับสำหรับผู้แพ้ในวันนี้นะฮะนี่ครับบทลงโทษ กินพริก3เม็ดนะครับ
3 เม็ด
3เม็ดพอครับแค่เม็ดแรกเม็ดเดียวนี่ก็เผ็ดจนปากเจอแล้ว
ร้องไห้
<laughs> ขอคนแพ้3เม็ดก็พอครับนี่ฮะอันนี้พอโอเคไหม
กัดเลยทีเดียวควบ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 เลย
พริกเม็ดเล็กด้วยนะครับเผ็ดนะครับ แบบนี้นะ
รู้สึกท้าทาย
1กิโลครับผมโอ้โหไม่น้อยเลยนะครับคุณผู้ชม
เยอะมาก
<laughs> มันจะเป็นน้อยได้ยังไง
ดู เนี่ยคุณผู้ชม เท่าหัวผมเลยมั้งเนี่ยขนมจีนนะ
1 กิโล
โอ้โหครึ่งกิโลมั้งเนี่ย
ครึ่งกิโลสิ
ครึ่งกิโลนะใช่
เราไปซื้อมา
ถุงใช่ถุงละครึ่งกิโล
โอเค หยิบรอแล้ว
ไม่จับเวลาเนาะ จะได้กินสบายๆหน่อย
ไม่จับ
โอ้โห
จะ
น้ำอะไร
ให้เวลาคนแพ้แบบทำใจนะครับผมเอาแบบพื้นที่มาดูคนแพ้กัน
กินเลยใช่ไหม
กินเลยครับ
เอาเลยนะ
ไปเทนะครับ
กัดก้นถุงเลยเสียเวลา เอ้ยกินน้ำมาเลยไอ้
แน่นอนสิครับเที่ยวกินให้หมด
โอ้มันล้นนะเนี่ย
1กิโลอ่ะ
เฮ้ยไอ้มันล่นเดี๋ยว
เอาวางไว้ก่อนนะ
1กิโลครึ่ง
ไว้ก่อน
ไม่ล้นไม่ล้นใส่หมดครับ
ใส่หมดเลย
ใส่หมดครับล้นก็ให้มันล้นไปครับ
มันจะหล่นใส่ไอ้มิกหนึ่งค่ะ
คนก่อน
เดี๋ยว
พี่ขยับละ
พี่เกมจะกินก่อนแล้ว
แล้วไม่รอแล้วครับผม
อุ้ยนั่นไง
ไม่ต้องคนเยอะจัดเลย
ไม่เป็นไร
นี่คุณผู้ชม
คนเยอะเสียเวลา
มาครับกินด้วยกันครับผมวันนี้เป็นขนมจีน
ผมใส่ปากแล้ว
กินเลย
อืม
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย ของยายนี่อร่อยมาก
แซ่บครับ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง
อืม โอ้โห
ถ้าหมดเหมือนกันก็ รอดไปครับ
ไม่คนละเม็ดเหรอ
เอาผักไหมผักไหม มาละพี่ไปไหนหมดอ่ะอ๋ออยู่ข้างล่าง
ตรงนี้
มาครับทุกคนครับ กินขนมจีนมากนะครับผมน้ำไม่ต้องหมดนะครับ ต้องใส่ทีหลังให้หมดนะ
ครับ
อุ้ยอุ้ยหก
อือ
อร่อย
เริ่มเย็นเลย หมดถุง
แต่ละคนนี่เคี้ยวแบบแก้มตุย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 เลย
อืม
อืม
รถก็ถ่ายดีนะครับ เอาน้ำไหมใครเอาน้ำบอกนะ
น้ำยาอร่อย
หยิบถึงครับ
จะกินพริกก่อนเดี๋ยวก็จะเสียเปรียบเผ็ดก่อน ตัดกำลังโดยการกินน้ำหวานครับ <laughs>
น้ำหวานนี่ชื่นใจ
ชื่นใจครับ ก็หนีบขาผมอ่ะ อืม
อร่อย
เปล่า คำใหญ่จัง
ชื่นใจ
1 กิโลนี่ว่าเยอะ ว่าน้อยนะ
อืม
อิ่มเมินนะเนี่ย
อืมอืม ใครกินข้าวมาก็เสียเปรียบหน่อย วันนั้นผมชนะแล้วนะครับ วันนี้กินสับปะรด วันนี้ผมอาจจะ ชนะก็ได้
กระเพาะยังเพิ่งเต็ม อย่างแน่นอ่ะ ทำไมมันไม่ลดเลยอ่ะ
อือหือ
เป็นจังไดครับ เป็นจังได เป็นจังไดครับ
จะบอกพี่เกมนี่ยังไม่ครึ่งกระเพาะเลยนะทุกคน เพราะพี่เกมไม่ได้กินข้าวเช้า แต่ผมก็รู้นะทุกคนว่าต้องแข่งกินอะแต่ผมอดข้าวไม่ไหวไงหิว ก็เลยต้องกิน
จุกอก
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ถ้วยของเรามันเป็นถ้วยใหญ่แล้วก็ลึกลงไปนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ มันอาจจะดูเล็กๆนะครับแต่ข้างในมันโอ้โหลึกมากมันได้เยอะมากเลยครับ มาล่าเสียดายอ่ะถั่วงอกก็เสียดายนะครับ แต่กินผักเยอะเดี๋ยวเราก็จะอิ่มก่อนนะเนี่ย <laughs>
อือหือ
เดี๋ยวไม่หมดได้กินพริกอะ
มันจะหมดยังไงเนี่ยพี่เกม
หรือว่าจะตัดสินใจกินคนละเม็ดไปเลย
เอาไหม เจ้ากัน
กินพริกเหรอ
ใช่คนละเม็ดไปเลย น้ำมีเยอะแยะหลังบ้านอ่ะ
อันนี้แค่1.5 กิโลเองนะ ขนมจีน1 กิโลน้ำยา1 ครึ่งกิโลอ่ะ ไม่หมดเลยเนี่ย
ไม่หมด
ฮะ เอาให้หมดดิ
มา
ดูพี่เกมจะกลืนได้ไหมเอา
แรกๆก็เร็วนะคุณผู้ชม หลังๆมานี่คือไม่กลืนแล้วอ่ะ
กระเพาะไอ้นายอย่าบอกว่าอย่าเอาอะไรเข้ามาแล้ว
เส้นขนมจีนมันอืดครับ
ใช่มันดูด
มันโดนน้ำยาแล้วมันอืดขึ้นอืดขึ้น
ใช่ มันดูดน้ำเข้าไปอ่ะ
แล้วมันลงมาอยู่ในกระเพาะเราอ่ะ
แล้วมันก็จะอืดขึ้นอีกเพราะเรามีน้ำ
ใช่ มันทำให้เราอิ่มเร็ว มันเป็นแป้งอ่ะ
แต่ผมก็จะหมดแล้วนะเนี่ย แต่มันรู้สึกว่ามันจะไปต่อไม่ไหวอะ
ตัวสีท่าแล้วไม่มีใครหมด จัดซะ จัดเลยคนละ1 เม็ด
ขอเคี้ยวก่อนแป๊บนึง
<laughs>
เต็มปากเลย
เจ้าเจ้ากันไปครับคุณผู้ชม
กัดนี้แล้วก็เอาขนมจีนกินไปด้วยนะ
ได้
จะได้ไม่ต้องเผ็ดไงทุกคน
โอเค ถือว่า เจ้าถ้ากินขนมจีนอ่ะต้องกิน2 เม็ด
อ่ะได้
ได้2 เม็ดก็ได้งั้นนะเพราะ
เออขนมจีนอยู่นี่
ว่าไม่จำเป็นต้องเคี้ยวหรอก
มา
ทำไม
ขนมจีนย้ำแล้วก็ ลงไปเลย ไม่ต้องย้ำนนพริก
ไม่ ยังไงก็บ้าได้ครับถ้าไม่กินขนมจีน1 เม็ด
อุ้ย
ถ้ากินกับขนมจีน2 เม็ด
คุณเอา2 เม็ดเลยคุณมิก
เอาก็กินกับขนมจีนไง
คุณไหวเหรอ
ไหว
พริกเม็ดน้อยนะไอ้
<laughs> เอาแล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
โอเคมา
ไม่เอาดีกว่างั้นนะ
ผมกินแล้วครับตกลงว่า ไม่มีใครชนะนะครับผมเพราะว่ายอม
อิ่ม
อิ่มกันทั้ง3 คนเลยก็ตกลงก็คนละ1
แม่น
เม็ด
มันไม่ไหวแล้ว
เต็มกระเพาะนะครับผม จัด
คนจริงเขาไม่กัดทีละหน่อยหรอก
ไม่เอาดีกว่าผมเอา2 เม็ดงั้นนะ ดูสีท่าแล้ว
โอ้
โอ้ยังรุนแรงอ่ะ
คือยัง
ขอเข้าก่อนคุณผู้ชมแป๊บนึง มันคือไม่ลงมันแห้ง
ผมคือแล้ว น้ำไม่กี่เม็ด
2ครับ
กินแล้วเหรอ
ย้อนดูได้กินแล้ว
โอเค ห้ามกินน้ำ อีก2 นาที
โอ้แต่พริกมีความหอมนะผมว่า
หอมพริกคั่วมันเผ็ดแล้วก็หอม
โอ้
อู้ ทำไมไม่เผ็ดอ่ะพริกทำไมไม่เผ็ดอ่ะ
นี่บะเพ็ดอ่ะเนี่ย
เหงื่อไม่แตกเลยอ่ะ อดน้ำประมาณ2 นาที ห้ามกินน้ำ ดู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  ห้ามกินน้ำ ห้ามกินน้ำ
น้ำตาไหลเลยคุณผู้ชม
ห้ามกินน้ำ อดไว้ อดไว้
พอทนได้ผมอะ
พอได้ อด
ผมจะลองย้อนดูเลยผมใช่ผมไม่ได้
ได้โอเค อดไว้อดน้ำ อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย เรียกตัวขึ้นมา แค่เม็ดเดียวเองถ้าแพ้3 เม็ดนะ
ผมตายอ่ะเอาง่ายๆ3 เม็ด
รู้ไหมทำไมผมต้องกินกับขนมจีนนะทุกคนเพราะว่าถ้ากินกับขนมจีนใช่ไหมเราก็จะได้แค่ย้ำๆแล้วก็ขนมจีนเราจะเคี้ยวแค่ขนมจีนแล้วเราก็จะกลืนลงไปเลย
เจอเลย
ใช่
พริกไม่แตกใช่ไหม
พริกไม่แตก
อ๋อฉลาด
แต่มันก็จะโดนลิ้นเผ็ด
แต่นี่
อันนี้เคี้ยวละเอียดเลยอ่ะ
ใช่นี่ต้องเคี้ยวละเอียด
อันนี้อะไรนะคนจริงเขาไม่กินทีละหน่อยหรอ
จ้า
อ้าว
เป็นไง
เผ็ดออก
น้ำตาเกือบแตก
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
เผ็ดออกเผ็ดออกหูอ่ะ
คนจริงอะอยู่นิ่งๆนั่งอยู่เฉยๆอย่าลุกลี้ลุกลน
นี่คนจริงของแท้นี่2 เม็ดอะ
นั่งสมาธิ
โอเค ห้ามกินน้ำ
เนี่ยไอ้เหงือบอกอะ
คนจริงอะ ไหลแล้วเหงื่อไหล
เหงื่อผมก็ไม่ค่อยออกปกติเป็นคนเหงื่อไม่ออก
แต่ตอนนี้เป็นไง
เผ็ดอยู่
สั่น
จมูกจะออกแล้วมันเนี่ย
แต่โจ๊ะ
มันเอานะ
ไหลจนเลย <coughs> โอเคครบเวลา
กินน้ำได้
โอ้
กินน้ำได้
ครบเวลาปุ๊บหายเผ็ดพอดีเลยทุกคน
แล้วโอ้โห
ใช่มันเผ็ดอยู่ตรง
ตรงที่เราเคี้ยวอ่ะ
ใช่
ตรงลิ้นอ่ะ
โอ้ยสดชื่น
ไอ้ตัวชื่นเอาอีกเม็ดนึง
ไม่ หนีกลับบ้านนะเอาดิ
พริกเผ็ดมาก พริกลูกเล็กมันจะเผ็ดเนี่ยลูกเล็กแบบนี้มันจะเผ็ดครับ แต่ลูกใหญ่ไม่เผ็ด
ใช่ เนี่ยขนาดนี้น่าจะไม่เผ็ด
เม็ดมันเยอะ
ไม่เท่าไอ้พริกมาเลเซียนะ มาม่านั่นนะ อันนั้นเผ็ดกว่าเยอะเลย
ไป คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนครับผมวันนี้ก็มากินขนมจีนแข่งกินขนมจีนครับแต่ก็ไม่มีใครหมดนะครับผมตัวลงก็โดนลงโทษคนละ1เม็ดน้องมิกนี่พิเศษอีก1เม็ดเป็น2เม็ดนะครับผม
เขาโจโหดไง
โจโหด กัดไม่แตกแล้วกลืนเลยอ่ะ
อ้าว
อันนี้กัดละเอียดอะ
เขา
ใช่
ผมมีเทคนิคไง เพราะผมกินขนมจีนบ่อย
ฉลาด สุดยอด
แต่ถ้าเทียบกันตอนเนี้ย ถ้าเทียบกันนะผมรับรองเลยผมชนะทุกคนผมเหลือนิดเดียวเองอะ
ตัวพี่ลองกันมาใช่ไหมพี่ลองมา
ใช่นี่ สุดท้ายเลยนี่
นนเยอะ น้ำเทหมดยัง
โอ้โหมดบ่มดกันด้วยเลยไอ้นี่
น้ำกะทิอ่ะ
นี่
หมดเลยใช่ไหมโอเค
เทหมดเลย
ตัวลงครับผมเป็นที่2มิกที่1นนที่3นะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมกับน้องๆลาทุกคนไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากไปด้วยความเผ็ด